สวัสดีครับผม Galaxy ที เอส นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox แบบ Funkin Friday นะครับ วันนี้ลงสองคลิปเลย คลิปกินสับปะรดด้วย โอเค โหดกว่าเมื่อวานแน่นอน สองเปอร์เซ็นต์ ตั้ง สองเปอร์เซ็นต์เลยนะ เหมือนเดิม รอโหลดเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เสร็จแล้ว อีกสองร้อย อีกสามร้อย ดังเกิน อุ้ยเจอคนดวงดี เอาเพิ่งเห็นเสร็จแล้ว แข่งกับคนนี้แล้วกัน เอาเพลงเดิม อินเซนไปเลย โหดขึ้นกว่าเดิมโหดกว่าเมื่อวาน สองเปอร์เซ็นต์ ป้าปีป้าปูปีบ โก้ กดไม่ทัน คลิกรัวๆ ไม่ยอมหรอกนะ เจอกดทุกปุ่มไปสิ เอาแล้วจะกดยังไงล่ะสี่ปุ่ม อ่ะ ออกเลย อืม อ่ะ อืม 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 เพื่อนเล่นไหม อ่าเพื่อน เพื่อน ยอมเลยเพื่อน เอาเพลงอะไรดีเพื่อน เพื่อนเล่นเพลงอะไรดี โอเคเอาเพลงนีโอ อืมเอา อืมเอย โอ้ยเพลงแม่ โอ้ย เพื่อนนิว อุ้ย โอ้ my god เพื่อนขอชนะบ้างก็ได้ อืม ปิดสี่สิบเอ็ดครั้งเลย โอ้ไม่นะเพื่อน ไม่ เพื่อน ใส่ไอดีมั่วๆไปเลย อุ้ย หลุด ไม่นะ เอา ไม่แก้ม โอ้ยเพื่อน คิดยังไงมาเอาเพลงมิกกี้เนี่ย บาบาบี้ปีปัมบาบี้ปีปัม บาเบอร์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  บาเบอร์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  บาบีบาบูบาบู บาบูบาเบอร์บาบาเบอร์ บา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 เบอร์บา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  บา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  บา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  บาบาบาบีบาบา บาบาบาบีบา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  บาบาบาบีบาบาบีบาบา บาบาบาบีบาบูบาบา บาบาบาบัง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  กดหมดทุกปุ่ม ปิงปา จะไปกดจุดสอง Oh my god ย่า เล่นอีกเพลงหนึ่ง อืม โอเคครับสำหรับ ไม่เล่นละ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ